โกคูก็บอกให้เด็กทั้งสองแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วให้เพิ่มพลังให้ถึงจุดสูงสุดเอาให้เต็มที่เลย เด็กทั้งสองก็จัดให้ทรังค์จะพลังมากกว่าโกเทน การรวมร่างพลังของทั้งสองคนจะต้องเท่ากันพอดี โกคูจึงสั่งให้ทรังค์ลดพลังลงมานิดหนึ่งให้เท่ากับโกเทน ให้จำขนาดของพลังตอนนี้ให้ดีๆ แล้วทั้งสองก็กลับร่างเดิม จอมมารบูยังคงทำลายบ้านเมืองต่อไป ที่คฤหาสน์หลังใหญ่โต เรื่องเล่าเช้านี้ได้ออกอากาศข่าวจอมมารบูอาละวาดด้วย แม่ของ Idasa และ Ikose จำได้ว่า Bulma ตะโกนชื่อทรังค์จากการแข่งขันศึกชิงเจ้ายุทธภพ รู้ว่าบ้านของทรังค์อาศัยอยู่ที่แคปซูลคอร์ปอเรชั่นในเมืองเวสต์ซิตี้ เธอจึงบอกให้ลูกๆเชื่อมจิตถึงบาบิดี้ เธอฟ้องบาบิดี้ว่าทรังค์อาศัยอยู่ที่แคปซูลคอร์ปอเรชั่นที่เมืองทางตะวันตก ช่วยรีบๆไปจัดการเด็กแบบนั้นให้ที เธอบ่นนอกเรื่องจนบาบิดี้หนวกหู ก็อยากจะขอบคุณสำหรับข้อมูลอยู่หรอก แต่ถ้าพูดเสียงแสบแก้วหูออกมาอีกจะฆ่าให้ตายเลย บาบิดี้ก็ติดต่อชาวโลกทั้งหลายอีกครั้ง เขารู้เบาะแสของทรังค์แล้ว และจะลองไปที่นั่นดู ถ้าไม่ออกมาคนที่อยู่ในเมืองจะหายไปหมดนะ ทรังค์โกรธเพราะที่นั่นมีคุณตากับคุณยายอยู่ด้วย เมื่อบรูมาได้ข่าวก็เข้ามาหาโกคู แต่โกคูบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง เราสามารถใช้พรข้อที่สองขอให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ แต่พิกโกโลไม่คิดเช่นนั้น เพราะพรข้อแรกขอให้ชุบชีวิตคนจำนวนมากไปแล้ว เหลือพรที่ขออีกแค่ข้อเดียว โกคูจึงว่างั้นก็พูดกับเทพเจ้ามังกรว่าขอให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ได้ไม่ใช่หรอบรูมาจึงว่าถ้าเมืองทางตะวันตกถูกทำลายดราก้อนเรดาร์ก็จะหายไปด้วยนะ โกคูจึงใช้ให้ทรังค์กลับบ้านไปเอาดราก้อนเรดาร์มาที โกคูจะไปหยุดจอมมารบูกับบาบิดี้เอง ทรังค์ก็แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่ารีบไปในทันที บาบิดี้ขี่หลังจอมมารบูบินไปที่เมืองตะวันตกด้วยความเร็วสูง แถมยังบินผาดโผนซะด้วย โกคูก็เคลื่อนย้ายในพริบตามาขวางตัดหน้าเอาไว้บาบิดี้เห็นโกคูก็ทักทาย คิดว่าโดนเบจิต้าจัดการไปแล้ว แต่ก็ต้องขอบคุณที่ทำให้จอมมารบูฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ ที่โกคูมาที่นี่ก็เพื่อที่จะมาเตือนอะไรนิดหน่อย ฟังให้ดีนะ ทั้งสามคนนั้นจะโผล่มาเร็วๆนี้แน่ สัญญาเลย เพราะงั้นช่วยรอจนถึงตอนนั้น หยุดรังแกคนอ่อนแอ และหยุดทำลายล้างเมืองซะ พวกนั้นกำลังฝึกเพื่อมาโค่นพวกแกอยู่จอมมารบูกับบาบิดี้ก็หัวเราะกันท้องแข็ง ต่อให้ฝึกเป็นพันปีก็ทำไม่ได้หรอก บาบิดี้ไม่ฟัง ถ้าไม่ออกมาตอนนี้จะทำลายล้างเมืองไปเรื่อยๆ เดิมทีพวกข้าก็สนุกกับการทำลายล้างอยู่แล้วด้วย โกคูก็คิดเอาไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ เขาเองก็ต้องต่อต้านสักหน่อยแล้ว บาบิดี้ก็สั่งให้จอมมารบูแสดงความน่ากลัวให้มันดูชัดๆเลย แต่บูกลับหลอกบาบิดี้ซะงั้น บาบิดี้จึงต้องสั่งอีกครั้ง บูก็เข้าใจแล้วโกคูจึงยั่วจอมมารบูว่าแข็งแกร่งปานนั้น แต่ดันทำตามที่บาบิดี้สั่งเนี่ยนะ บูก็ขึงขังขึ้นมาทันที ถ้าบาบิดี้ผนึกบู บาบิดี้จะโดนโกคูฆ่า แต่บูจะฆ่าให้เพราะเขาเกลียดพวกเด็กดี โกคูก็แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่า ทรังค์ถึงกับเบรกตกใจกับพลังของโกคูที่ปล่อยออกมา โกเทนเองก็เช่นกัน บาบิดี้ก็หัวเราะ เบจิต้าที่แพ้ไปก็ทำแบบนี้เช่นเดียวกัน โกคูก็จะก้าวข้ามซุปเปอร์ไซย่าให้อยู่เหนือกว่าซุปเปอร์ไซย่าอีกขั้นหนึ่ง แล้วตอนนี้ก็จบลง